ย้อนฟังสัมภาษณ์มะม่วง ภรรยาอ้วนรังสิตก่อนหอบลูกหนีกลับเกาหลี ก่อนหน้านี้เพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับต่างก็ส่งกำลังใจให้นักแสดงหนุ่มชื่อดังอ้วนรังสิตที่ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษภรรยาสาวชาวเกาหลีมะม่วงหลังจากที่ทะเลาะกันฝ่ายชายไล่ให้กลับประเทศจนฝ่ายหญิงหอบลูกชายกลับประเทศไปจริงๆย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาอ้วนและมะม่วงได้มาเปิดใจให้สัมภาษณ์ในรายการโต๊ะหนูแหม่มถึงเรื่องความรักและความสัมพันธ์ในครอบครัวในช่วงท้ายรายการพิธีกรได้ถามถึงความรู้สึกของทั้งคู่ที่มีให้กันและถามมะม่วงว่ายังรักผู้ชายคนนี้มากเหมือนวันที่แต่งงานไหมมะม่วงตอบว่าก็รักอยู่แล้วเลิกกันไม่ได้ทะเลาะกันจากนั้นอ้วนตอบว่าก็เคยทำให้เขาเสียใจมากๆนะครับแต่เขาก็ยังไม่ทิ้งผมไปพิธีกรเลยถามมะม่วงต่ออีกว่าทำไมไม่ทิ้งเขาไปคะมีอารมณ์อยากทิ้งเขาไหมมะม่วงตอบว่าเขาเวลาทะเลาะกันเสร็จแล้วก็กลับเกาหลีสิพูดแบบนี้อ้วนก็บอกว่าใช่ครับขนกระเป๋าเตรียมแล้วหัวเราะแต่ยังไม่ไปจากนั้นมะม่วงก็บอกว่าเพราะว่ายังลำบากค่ะยังต้องไปกับลูกด้วยก็ลำบากก็เลยจากนั้นอ้วนก็บอกแบบขำๆว่าพอทบทวนแล้วกลับมาดีกันดีกว่าหัวเราะขอบคุณข้อมูล Workpoint Official